เงินซึ่งเป็นสวัสดิการของรัฐอยู่ในข่ายที่ต้องถูกยึดอายัดบังคับคดีแพ่งหรือในคดีล้มละลายหรือไม่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจนะคะ และฝนเองก็ได้ไปหารือในทางปฏิบัติกับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์และเจ้าพนักงานบังคับคดีมาเรียบร้อยแล้ว ก็เลยอยากที่จะแชร์ให้ฟังเป็นคลิปนี้นะคะเงินสวัสดิการแห่งรัฐเช่นอะไรบ้าง หนึ่ง เบี้ยผู้สูงอายุ สอง เงินที่ให้เป็นครั้งคราว อย่างเช่นเมื่อตอนโควิดใหม่ๆที่เป็น ห้าพัน หรือ หนึ่งหมื่น บาทที่ขึ้นอยู่กับว่าอาชีพอะไรบ้างอะไรพวกนี้ อันนี้จำจำในรายละเอียดไม่ได้นะคะ หรือ สาม พวกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะมีเงินเข้าบัญชี รวมถึงสิทธิอื่นๆที่รัฐให้เป็นโครงการนั้นนะคะ โดยหลักการแล้วเงินช่วยเหลือจากรัฐพวกนี้ไม่อยู่ในข่ายแห่งการบังคับคดีนะคะ แต่คราวนี้ประเด็นมันก็คือว่าถ้าเงินอยู่ในบัญชีเรา เจ้าหนี้เขาไม่ทราบหรอกค่ะว่าเฮ้ยเงินนี้มีที่มาจากแหล่งไหนเพียงใด แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เงินเข้าอยู่ในบัญชีลูกหนี้ เจ้าหนี้ก็สามารถจะใช้สิทธิ์ในการอายัดเงินในบัญชีนั้นๆได้ รวมถึงอันนี้ก็มีคำถามมาว่าถ้าเราเป็นพนักงานของบริษัทบริษัทหนึ่ง แล้วเราเองเนี่ยมีหน้าที่เก็บเงินจากบริษัท แล้วค่อยรวบรวมส่งเข้าบริษัท แล้วต่อมาถ้าปรากฏว่าเงินในบัญชีของเรานั้นถูกอายัด ซึ่งไม่ใช่เงินของเราที่เป็นลูกหนี้นะ ดังกล่าวนั้นเป็นเงินของนายจ้างซึ่งเป็นบริษัทของเรา อันนี้จะโดนอายัดหรือไม่ คำตอบนะคะก็คือว่า เมื่อมีเงินอยู่ในบัญชีลูกหนี้ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาสามารถที่จะอายัดได้ แต่คราวนี้เมื่ออายัดแล้ว ถ้าเงินนั้นไม่ใช่ของลูกหนี้ ก็ต้องไปพิสูจน์กันนะคะว่าที่มาของเงินนั้นมาจากไหน ไม่ใช่ของลูกหนี้จริงหรือเปล่า ดังนั้นในส่วนนี้ฝนก็ขออนุญาตแจ้งไว้เลยว่าเวลากระบวนการในการพิสูจน์ว่าเงินเป็นของลูกหนี้หรือไม่นั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลา มันไม่ใช่ว่าจะเสร็จภายใน สามวัน เจ็ดวันนะคะ ถ้าใครที่มีอาชีพที่ต้องเก็บรักษาเงินของนายจ้างไว้ การที่จะพักเงินไว้ในบัญชีตัวเองฝนว่าไม่ปลอดภัยนะคะ และถ้าเรามีเหตุจำเป็นก็ควรที่จะแจ้งให้นายจ้างทราบ เพราะเมื่อไหร่ถ้าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดโดนอายัดขึ้นมาเนี่ย มันต้องใช้เวลาในการที่ต้องคืนเงินให้กับบริษัท และในการพิสูจน์นั้นก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะคะ อ่ะ ต่อไปกลับมาที่เรื่องของว่า แล้วเงินสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ถ้าเจ้าหนี้เขาอายัดไปแล้วก็เหมือนกันนะคะ เราก็ต้องไปชี้แจงให้เห็นว่านี่เป็นเงินที่เป็นสวัสดิการของรัฐ ซึ่งนั่นมันเป็นวิธีการในการแก้ไขปัญหา แต่ฝนอยากจะมาพูดให้ลึกถึงวิธีการป้องกันปัญหาก็คือว่าทำอย่างไรไม่ให้เงินนั้นน่ะถูกอายัด ซึ่งโดยปกติในทางปฏิบัติตามที่ฝนศึกษามา เงินสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็จะรับด้วยกันสองช่องทางนะคะ ช่องทางแรกก็คือไปรับเป็นเงินสดจากหน่วยงานท้องถิ่นของเรา ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็คือที่อบต.ที่เทศบาล หรือว่าถ้าเป็นในส่วนกลางก็จะเป็นสำนักงานเขตนะคะ ที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราก็ไปเซ็นเพื่อที่จะรับเงินนั้นเข้ามาหรือมอบอำนาจให้ลูกหลานไปเซ็นเพื่อที่รับเงินมาเป็นรายเดือน หรือกรณีที่สองก็คือขอให้โอนเงินเข้าบัญชี คราวนี้เวลาโอนเงินเข้าบัญชีเนี่ยค่ะ มันก็จะมีประเด็นว่าเวลาเจ้าหนี้เขาไปอายัดบัญชีถ้าเป็นคดีแพ่งก่อนนะคะ เขาไม่รู้หรอกว่าเงินในบัญชีนั้นนะเป็นเงินประเภทอะไรยังไงบ้าง ดังนั้นเมื่อเงินเข้าไปในบัญชี แน่นอนว่าเจ้าหนี้ย่อมที่จะอายัดได้ แต่เมื่อเจ้าหนี้อายัดแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปทำการพิสูจน์ให้เห็นว่าเงินนี้เป็นเงินสวัสดิการแห่งรัฐ ดังนั้นถ้าเป็นเงินประเภทที่เข้าบัญชี ถ้าเข้ามาแล้วก็ควรที่จะบริหารจัดการออกจากชื่อของเราเพื่อที่จะเป็นการป้องกันปัญหาไม่ต้องไปแก้ไขทีหลังในการไปขอรับเงินคืนนะคะ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของส่วนคดีล้มละลายนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยในกรณีที่ถ้าลูกหนี้ถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดขึ้นมา บัญชีธนาคารที่เราเคยเปิดใช้อยู่ก่อนที่ถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดก็จะถูกปิดไปโดยคำสั่งของศาล แล้วเราไม่สามารถที่เปิดบัญชีใหม่ได้นะคะ ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ดังนั้นในกรณีที่เรามีสิทธิ์ได้เงินสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุ หรือในเรื่องของเงินอื่นๆที่ให้รัฐให้การช่วยเหลือนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะให้โอนเงินเข้าบัญชี ก็ให้เราดำเนินการคือหนึ่งไปแจ้งต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ให้อนุญาตให้เราเปิดบัญชีเงินฝาก และเราก็นำสมุดบัญชีเงินฝากนี้ ไปแจ้งยังหน่วยงานต่างๆของเราว่าให้นำเงินโอนเข้าบัญชีนี้ และที่สำคัญคือบัญชีนี้เปิดมาไว้เพื่อเป็นกิจเฉพาะในเรื่องของการรับเงินสวัสดิการแห่งรัฐ ดังนั้นเราอย่าชะล่าใจหรือคิดว่าไม่เป็นไรเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์อนุญาตให้เปิดบัญชีแล้ว ดังนั้นคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะให้บุคคลอื่นหรือลูกหลานของคุณโอนเงินเข้ามาในบัญชีนี้ ไม่ว่าจะเป็นเพียงแค่ทางผ่านก็ตาม เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาในบัญชีนี้จะถูกตรวจสอบ แล้วถ้าสมมุติว่าไม่สามารถพิสูจน์ได้เนี่ยเงินจะต้องถูกอายัดไปทั้งจำนวนนะคะ ดังนั้นเมื่อมีสิทธิ์แล้วก็ต้องใช้สิทธิ์อย่างพึงระมัดระวังนะคะ สรุปความก็คือเงินที่เป็นสวัสดิการแห่งรัฐ เจ้าหนี้ไม่สามารถที่จะยึดหรืออายัดได้ทั้งในคดีแพ่งและคดีล้มละลาย ถ้ามีการยึดหรืออายัดก็สามารถที่จะไปขอพิสูจน์เพื่อที่จะรับเงินจำนวนนั้นกลับมาทั้งจำนวนนะคะ แต่อย่างไรเสียเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันดีกว่าการแก้ไขปัญหา ก็ไปดำเนินการขออนุญาตต่อเจ้าพนักงานบังคับคดีหรือเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ให้เรียบร้อยเพื่อใช้บัญชีในการรับเงินเพื่อการนี้ แล้วก็บัญชีที่เปิดขึ้นมาเพื่อการนี้นั้นก็ไม่ควรที่จะนำเงินอย่างอื่นมาผสมปนเปนะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เกิดเหตุสะดุดผิดพลาดขึ้นมา มันก็จะมีผลกระทบต่อคนที่เป็นเจ้าของเงิน และรวมถึงลูกหนี้ทั่วไปนะคะ ในกรณีที่ท่านทำงานและในตำแหน่งงานนั้นเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะรับเงินแทนนายจ้าง อย่างไรเสียก็ตามเนี่ยต้องบริหารบัญชีไม่ให้มีเงินค้างอยู่นะคะ เพราะเมื่อมีเงินค้างอยู่ แล้วเจ้าหนี้เขาไม่ทราบหรอกค่ะว่าเป็นเงินที่ไหน แต่รู้ว่าบัญชีนี้เป็นของท่าน เจ้าหนี้เขาก็สามารถที่จะอายัดได้ นั้นก็จะเกิดความไม่สะดวกในประการทั้งปวง เพื่อที่จะในการพิสูจน์ว่าเป็นเงินของใครเพื่อมาคืนเจ้าของที่แท้จริง นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่มีคนตั้งคำถามมาว่าเงินสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในข่ายที่ต้องถูกบังคับคดีหรือไม่ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากรบกวนช่วยแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ